กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับแอปนะครับที่เล่นแล้วนะครับได้รับเงินจริงนะครับแอปตัวนี้นะครับก็จะมีชื่อว่านะครับ Make Money นะครับใครสนใจนะครับเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดใน Play Store ได้เลยนะครับส่วนของ iOS นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าของ iOS จะสามารถโหลดเล่นได้หรือเปล่าส่วนตัวนี้นะครับก็คือนะครับเกี่ยวกับการเล่นนะครับซึ่งแอปตัวนี้นะครับผมก็ได้ถอนมาแล้วแหละทุกคนหนึ่งครั้งนะครับซึ่งนะครับในตัวแอปตัวนี้เราจะสามารถถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าก็ดีหน่อยนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับถ้าเรานะครับเล่นนะครับแต่ว่าเล่นไม่นานนะครับเราจะได้รับเหรียญแล้วนะครับเล่นประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับเราก็สามารถถอนเงินได้แล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจะมีภารกิจให้เราทำอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับว่าตรงไหนสามารถหาเหรียญได้บ้างนะครับนี่ซึ่งนะครับการใช้เหรียญนะครับก็จะใช้เหรียญประมาณ ห้าหมื่น เหรียญนะครับสำหรับการถอนเงินหนึ่งครั้งถ้าเป็นนะครับเราที่ยังไม่เคยถอนเลยนะครับเราจะใช้เหรียญทั้งหมดประมาณ สี่หมื่นแปดพัน เหรียญสำหรับการที่ยังไม่ได้เคยถอนเงินสำหรับแอปตัวนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับแอป Make Money นะครับแล้วก็จะบอกนะครับว่าตรงไหนสามารถหาเหรียญได้บ้างซึ่งนะครับเราก็สามารถกดรับพวกนี้ได้เลยนะครับซึ่งเราจะต้องทำประมาณแปดภารกิจนะครับเราถึงจะได้รับตัวเหรียญมาแล้วก็สามารถถอนได้นั่นเองนะครับซึ่งเราจะต้องนะครับทำเข้ามาตรงตัวไหนหรือว่าแอปตัวไหนที่เพื่อนๆสนใจอยากจะจะเล่นเลยนะครับเห็นไหมเพื่อนอันแรกก็คือนะครับใช้ได้เฉพาะนะครับดาวน์โหลดแอปครั้งแรกเท่านั้นอันที่สองก็จะเป็นแค่ลงทะเบียนนะครับเราก็จะได้รับทั้งหมดประมาณ หกพันหกร้อย เหรียญนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ หกพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญตัวนี้เราก็เลื่อนหาอีกได้เลยนะครับว่าเราจะทำเป็นแบบไหนหรือว่าตัวนี้นะครับก็คือนะครับดาวน์โหลดแอปครั้งแรกจะได้รับเงินไปเลยนะครับเฮ้ยทุกคนจะได้รับเหรียญไปเลยนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็คือกิจกรรมนะครับซึ่งกิจกรรมนะครับก็จะมีพวกการเช็คอินอยู่ด้วยนะครับก็จะมีพวกเช็คอินหนึ่งวันได้รับสามร้อยเหรียญนะครับเช็คอินครบเจ็ดวันได้รับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับทุกคนนี่ภารกิจก็จะมีทั้งหมดประมาณแปดภารกิจนะครับก็จะมีภารกิจเกี่ยวกับนะครับการถอนเงินนะครับการแบ่งปันหรือว่าการเชิญเพื่อนนี่แหละนะครับแล้วก็การทำภารกิจให้เสร็จสมบูรณ์ประมาณนี้สำหรับวิธีการหาเหรียญของแอปตัวนี้นะครับทุกคน แอปนี้ผมได้ทำการถอนไปแล้วนะครับหนึ่งครั้งเงินเข้าตามปกติ ครั้งที่สองนะครับในแอปตัวนี้ไม่สามารถถอนเงินได้ สามารถถอนได้แค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับแต่ว่าจะดีหน่อย เพราะว่าเล่นไม่นานนะครับ เราก็สามารถได้รับเงินเลยนะครับสำหรับตัวนี้เห็นไหม ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าถอนเลยนะครับ แล้วก็การถอนจะมี สอง ตัวด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือ True Money Wallet สอง ก็คือจะเป็นแบงค์นะครับทุกคนนี่จำนวนที่เลือกนะครับขั้นต่ำจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับถอนเงินสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาท จ่ายใช้เหรียญประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น เหรียญ ถ้าเป็น ห้าสิบ บาทก็จะเป็น ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าประวัติได้เลยนะครับ ที่ผมได้ทำการถอนไปประวัติการแลกนะครับ ตัวนี้แหละทุกคนจะเป็นการแลกนะครับ ที่ผมได้ทำการแลกไปนะครับ เห็นไหมได้แลกไปตอนวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ทุกคน ยี่สิบสาม เดือนนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกข้างล่างเห็นไหมเพื่อนๆ ข้างล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับนะครับ โปรดทำภารกิจให้เสร็จอีก แปด ภารกิจนะครับ โปรดทำภารกิจให้เสร็จอีก แปด ภารกิจ เห็นไหมทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ การถอนตัวนี้ด้านบนสุดนะครับ เฮ้ยทุกคน ด้านบนสุดนะครับ ก็น่าจะเข้าในวันที่ ยี่สิบสี่ ทุกคน ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าด้านบนนะครับ มันจะเข้าจริงหรือเปล่านะครับ อาจจะเขียนไปเล่นๆเฉยๆนะครับ ว่าเข้านะครับ แต่ว่าผมว่าน่าจะถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ข้างบนนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมอ่านดูในรีวิวนะครับ เห็นแค่นะครับ สามารถถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับทุกคน แต่ว่าจะได้ครั้งที่สองหรือเปล่านะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปตรวจสอบดูอีกละกันนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับ หรือว่าใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ